นี่เลยครับเพื่อนๆ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ในคลิปเลยครับเพื่อนๆ นี่เลยครับ ลูกชิ้นผัดพริกป่นครับ ฉ่ำๆแบบนี้เลยครับเพื่อนๆ ไปลุยกันเลยครับ มาสวัสดีครับเพื่อนๆ มาเลยคลิปนี้ ทุกอย่างอยู่ในคลิปเลยครับเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ เพื่อนๆ เคยกินเปล่าครับเมนูนี้ครับผม ลูกชิ้นผัดพริกป่น นี่เลย ลูกชิ้นลงไปเลยครับ ตามเข้าไปดูในคลิปเลยครับเพื่อนๆ นี่เลยพริกป่น จะเอาเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ใส่ไปนะเพื่อนๆนะ <coughs> หอมใหญ่เพื่อนๆลงไปเลย ลูกชิ้นผัดพริกป่นเพื่อนๆ เคยกินกันมั่งเปล่าครับเพื่อนๆ นี่เลย มันจนมากเลยพริกป่น ตาล เมนูนี้มันแซ่บมากเพื่อนๆ แม่ชูใส่ลงไป เป็นเมนูที่แซ่บมากเพื่อนๆ ใส่ลงไป นี่เลยครับเพื่อนๆ เป็นผัดพริกป่นครับ ลูกชิ้น ลูกชิ้นเราจะใช้เป็นลูกชิ้นอะไรก็ได้นะครับเพื่อนๆ แล้วแต่ถนัด จะเป็นเนื้อเป็นปลาได้ นี่เลยครับเพื่อนๆ สุดท้าย ต้นหอมใส่ลงไป ไป อ่ะ เรียบร้อยครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เสิร์ฟได้ครับ ไป เสิร์ฟเลยเพื่อนๆ นี่เลย นี่เลยครับ ลูกชิ้นผัดพริกป่นครับเพื่อนๆ ฉ่ำๆ นี่เลย นี่เลยครับเพื่อนๆ เคยกินกันมั่งเปล่าครับเพื่อนๆ คลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆ นี่เลยครับ ลูกชิ้นผัดพริกป่นครับผม เป็นเมนูบ้านๆ ป่าๆ เลยครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆ